เฮ้ยเต็นท์ผมมีขนมด้วยอ่ะโทษทีนะ
เต็นท์เราก็ใช่ย่อยเหมือนกัน รอรอจัด
โอเคเรากำลังจะทำการนอนกันนะฮะ
ใช่ครับ
ฝันดีนะฮะทุกคนเราทำการนอนกันละ
ฝันดีจ้า
มันเย็นนะเอาดี
เอ้ยนอนยัง
ๆหลับแล้วเสียงเบาๆได้ปะ
แกคุยกันเสียงดังกว่าเราอีกอ่ะ
เราจะหลับแล้ว
เราจะหลับ
แกเมาอะไรกันอ่ะเมาด้วยดิ
เราเมาว่าถ้าเกิดพี่ไปถ้าพี่ไปมีลูกพี่ไปจะเปิดเจลบอยให้ลูกดูไหม
อุ๊ยเปิดเวอร์อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เรื่องลูกเราขอคุยดิดิ
ทำไมพื้นสะเทือนอ่ะ
เฮ้ย
เป็นไงบ้างตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะอุ๊ย
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดี Socialcam
กำลังคิดอยู่ว่าถ้ามีลูกอ่ะจะเล่าให้ลูกฟังป่ะว่าเคยเล่นเจลบอย
เฮ้ยเล่าดีผมจะเปิดเลย
เนี่ยเป็นลุงโสดคูลๆเลี้ยงหลานเท่
ลุงโสดคูลๆเอาดีป่ะเคยคิดเรื่องรับเลี้ยงเลย
ๆดับเลย
เยียจอบมันเท่นะ
เออพ่อมัน
ผมส้มติดแอคไม่ไว้อ่ะ
จริง
อะไรปะ
เราควรจะเปิดเจลตี้ให้ลูกดูไหม
เจลตี้อาจจะต้องเปิดแหละ
จะได้รู้ว่ามันแบบการทำงานที่กว่าจะได้เงินกว่าจะหางานมาได้นี่มันลำบากให้ลูกรู้คุณค่าก่อนจะใช้เงินเรา
ไม่
แต่ลูกก็จะรู้นะว่าคุณเป็นคนแบบเนี้ย
ผมเป็นคนยังไง
ฮะ
ผมเป็นคนยังไง
ต่อหน้าคุณก็จะแบบครับครับสวัสดีครับรับหลังคุณก็จะแหวงกัดเขา
ไม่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 โหตอนแรกผมน่ารักจะตาย
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ผมน่ารักแค่ปนแสบเข้ามา
เออ
เปลี่ยนสี
แต่ว่ามัมหญิงเขาชอบตอนคุณน่ารักนะ
ฮะผม turn ให้เขาได้อยู่แล้วก็เขาบอกว่าอยากได้หูแมวผมก็ทำหูแมวอยากให้ผมเป็นหมาผมก็เห่าห้องห้อง
แล้วถ้าเขาบอกว่าให้คุณกลับไปนอนเต็นท์คุณนะ
เฮ้ยมัมมี่ไม่เคยบอกนะ
มัมมี่ไม่เคยบอก
ผมบอกเองอะ
พี่เคยดูแหยมยโสธรเปล่า
เออ
แหยมยโสธรยังอ้ายมาสี่คนเลยทำไมเราจะไปสี่คนไม่ได้วะ
มันใหญ่กว่าโสธรเหรอวะ
แหยมยโสธรอ้ายมาสี่คนสี่คนเราดูโอ้ทำไมคุณมาสี่แล้วคุณก็
เอฟโฟสิวะ
เออฟังนะชีวิตนี้เราจะได้นอนเต็นท์กันสี่คนกี่ครั้ง นี่รู้สึกครั้งเดียว
เออ
ใช่ไหม
คุณไม่เต็มใจเลย
ใช่ครั้งเดียว
มิตรภาพอ่ะจะเล่าอะไรให้ลูกฟังอ่ะถ้าหลับตอนเนี้ยก็ไม่ได้เมาดิก็ไม่ได้รู้เรื่องดิ
มาเถอะ
จะเอาอะไรไปเล่าให้ลูกฟัง
อย่างน้อยเราก็เคยเป็นตำนานที่คนทำเล็บตาม
เออ
นี่เล็กๆน้อยๆผมก็เก็บ
ผมยังเป็น
คือเรื่องเจลตี้ผมเล่าแน่นอนเพราะอยากให้ลูกรู้ว่าบนโลกนี้มีอะไรที่โหดร้าย
คุณลุงโสด
นิวตื่น
สวัสดี Socialcam
คุณจะรีบนอนทำไมชัยพัฒน์คุณไม่ต้องตื่นเช้าไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยผมว่าเรานอนเถอะผมก็เริ่มไปแล้วเหมือนกันฝันดี
ดีครับ
Look